สามเนี่ยด้วยกันอย่างที่เห็นกันนะสามสีสามสไตล์เลยแล้วก็เป็นเพลงแบบว่าสายสไตล์ด้วยสีแดง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับMATA'S WORLD นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศงาน เปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ Honda ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศภายนอกค่ะ บรรยากาศตอนนี้คือสื่อมวลชนรอเข้าภายในสตูดิโอค่ะ
แบบไหนนะครับ ผม
ต่อไปเป็นบรรยากาศภายในค่ะ ตอนนี้คืองานเริ่มแล้วนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับผมสำหรับการเปิดตัว New Honda GROM วันนี้นะครับนี่คืออินฟลูเอนเซอร์นะครับผมของเราในงานนี้ New Honda GROM พี่แจ๊คครับสามสีสามสไตล์เลยแล้วก็เป็นเพลงแบบว่าสายสไตล์ด้วยสีแดงผมแล้วก็พี่แจ๊คปกติฮะ ถ้าพูดเรื่องเพลงเนี่ยนะครับผมเขาชอบฟังเพลงแนวไหนมากกว่าเพราะว่า
ครับ เนี่ยครับผมก็ตอบโจทย์นะอย่างที่บอกทำไมยืนตรงนี้ก็อย่างที่บอกจริงๆมวตาเนี่ยก็เป็นสไตล์ของฮิปฮอปอยู่แล้วนะจริงๆนะครับผมแล้วส่วน adventure ก็บอกกันอยู่แล้วว่าเป็นสีหลักสไตล์นะก็เป็นสีน้ำเงินอันนี้สีดำก็บอกคนชาวร็อกยังไงก็ต้องขับ
ใช่
ก็เปรียบเทียบกันแบบนี้เลยนะครับผมมีหลายๆเขาเรียกว่ามีหลายๆเอกลักษณ์อยู่ที่ใครจะเลือกแบบ ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศงานเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ Honda นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่รับชมกันยังไงคราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Everybody shake it, baby.